สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับระบบการระบายน้ำและการระบายเรือหรือทางเรือสัญจร ของประตูน้ำ ชันสูตรนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของการพัฒนาระบบชลประทานนั้นวัตถุประสงค์ต้องควบคู่กันไปทั้งสองประการประการแรกก็คือทำให้มีการกำกับดูแลน้ำควบคุมน้ำให้เหมาะกับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำแล้งหรือแก้ปัญหาน้ำท่วมก็เป็นระบบชลประทาน ระบบชลประทานนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีการตั้งเขื่อน เขื่อนนั้นก็จะต้องปิดอยู่ตลอดเวลาหรือเปิดอยู่โทษครับบังคับในการปิดเปิดได้ นะครับซึ่งการการทำลักษณะนี้เช่นนี้นะครับมันจะทำให้มีปัญหาต่อการเดินเรือ เรือก็จะเดินได้เฉพาะในเขื่อนไม่สามารถจะข้ามไปลุ่มน้ำอื่นได้หรือที่อื่นได้ ดังนั้นก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งคือระบบระบายเรือหรือทางเรือสัญจรควบคู่ไปกับระบบประตูน้ำนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะ ที่เป็นไปเหมือนกันหมดทั่วประเทศไทยเลยประมาณสักสี่สิบประตูน้ำ และผมก็ได้ใช้ประตูน้ำ สามชุกเป็นการอธิบายอย่างละเอียด และผมมักจะบอกว่าให้ไปดูที่ประตูน้ำสามชุกคือ อี พี หนึ่งก่อนแล้วค่อยมาดูตรงนี้ แต่ถ้าท่านเข้ามาตรงนี้แล้วท่านไม่ต้องกลับไปนะครับเพราะผมจะใช้ประตูน้ำ ชันสูตรนี้อธิบายอย่างละเอียดอีกหนึ่งประตูน้ำ เพราะว่าประตูน้ำในแม่น้ำน้อยนั้นทั้งสี่ประตู คือทางด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปทางด้านหลังผมนะตามหลังภาพเนี่ยจะมุ่งหน้าไปยังแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าตรงเข้าไปนะครับก็จะไปพบประตูน้ำและอ่างระบายเรือของประตูน้ำบรมธาตุผมทำคลิปไปเรียบร้อยแล้ว และไปข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นที่เห็นอยู่นั้นก็คือ ประตูน้ำชันสูตร ส่วนอ่างระบายเรืออยู่ทางด้านขวาเดี๋ยวเราจะไปดูกัน และถ้าตรงไปก็เป็นประตูน้ำยางมณีและต่อไปก็จะเป็นประตูน้ำผักไห่ ทั้งสี่ประตูน้ำนี้ผมอธิบายอย่างละเอียด เพราะสภาพของประตูน้ำมีความสมบูรณ์มากสวยงามเจ้าหน้าที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยนะครับต้องขอชื่นชม นะครับก็นึกในใจนึกในใจว่าโอ้โหดีมากเลยนะครับ นะครับเอาละครับ ที่ผมถ่ายภาพนี้คือผมยืนอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามคลองแม่น้ำน้อย ซึ่งแม่น้ำน้อยเนี่ยแล้วก็หันหน้าไปทางประตูน้ำ ประตูระบายน้ำของชันสูตร นะครับซึ่งแม่น้ำน้อยเนี่ยผมก็ได้พายเรือมาตลอดเลยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาก็ทั้งสายแม่น้ำน้อยทั้งสายแม่น้ำท่าจีนทั้งสายคลองผักไห่ คลองเจ้าเจ็ดคลองบางบานคลองผงเพง ไปหมดเลยนะครับ อ่าละครับคราวนี้ก็มาดูต่อผมก็ลงจากสะพานแล้วก็ไปขับรถมุ่งหน้าไปทางด้านของ อ่าทางเข้าของโครงการชันสูตรเขา พอมาถึงจุดนี้ผมก็ถ่ายภาพนะครับตรงนี้จะมีทางน้ำอยู่สองทาง ทางที่ไปทางซ้ายเนี่ยนะครับก็คือตัวหลักแม่น้ำน้อย ทางที่ไปตรงตรงข้างหน้านะครับหรือทางขวาไปข้างหน้านั่นนะครับ ก็จะเป็นทางเข้าไปทางเรือสัญจร เรือนั้นจะมุ่งตรงไปทางด้านซ้ายเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องไปทางด้านขวา นะครับไปด้านขวาต้องเข้าไปช่องนั้น เพราะว่ามันเป็นประตูน้ำด้านซ้ายเนี่ย แล้วก็จากนั้นนะครับผมก็ขับรถต่อไปแล้วก็ ไปเข้าทางด้านหน้าที่เขาจัดเอาไว้ให้ให้เราเข้านะครับ นะครับแล้วก็ผ่านป้ายโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชันสูตรนะครับนี่แหละครับด้านหลังเข้าไปเนี่ยครับจะเป็นอ่างระบายเรือ เพราะว่าแม่น้ำ โครงการชันสูตรนั้นได้สร้างประตูระบายน้ำขวางทางหลักคือขวางทางน้ำ คือเต็มแม่น้ำน้อย แต่บางแห่งเขาก็จะสร้างอ่างระบายเรือ ในช่องทางหลัก ประตูระบายน้ำไปอีกด้านหนึ่งก็แล้วแต่ เหตุและปัจจัยภูมิประเทศหรือสถานที่ต่างๆเมื่อเราเข้ามาแล้วก็ถึงอาคารโครงการ ส่งน้ำและบำรุงน้ำชันสูตร แล้วผมก็ถอยออกมานิดนึงก็มาถ่ายที่เสาธง ถ้ามองตรงไปทางเสาธงไปข้างหน้าก็จะเป็นอ่างระบายเรือ และจากนั้นนะครับผมก็ถ่ายเสาธงสวยนะครับฟ้าสวยเลยนะครับ และอาคารสถานที่ที่เป็นอาคารในการที่ทำการของทางทางประตูน้ำนั้นก็เป็นหนึ่งจุดนะครับอย่างแรกเลย ที่ผมจะถ่ายให้เห็นนะครับ ซึ่งอาคารหลังนี้นะครับ ด้านหน้านี้ก็มีเสาธง แล้วก็ น่าจะมีการปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปมากแล้ว เพราะว่าของเก่านั้นถ้าจะมีอยู่จริงมันก็คงจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีก็คงจะต้องมีการซ่อมแซมบ้าง แล้วก็มีการตัดแต่งต้นข่อยไว้สวยงามมีเสาธงสวยงาม นี่ก็เป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับสำหรับนำเสนอให้ท่านทราบนะครับ ส่วนสิ่งสำคัญชิ้นที่สองนั้น ไม่ใช่ต้นมะพร้าวแคะตัวนี้นะครับไม่ใช่ <laughs> นะฮะสวยดีนะครับก็คืออ่างระบายเรือ พอมาถึงอ่างระบายเรือตรงนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้า ของที่ทำการ แล้วยกกล้อง ถ่ายไปทางด้านหน้า ก็จะเป็นอ่าง ทางด้าน ซ้ายก็เป็นทางออกไปทางแม่น้ำน้อยทางด้านขวาก็ออกไปทางแม่น้ำน้อย และตรงไปข้างหน้านั้นก็จะมีบันได ลงมาตรงข้างหน้าผมนี่ก็เป็นบันไดเหมือนกันนะครับ อ่างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีเจตนาที่จะให้ ในอ่างนี้มีน้ำด้วยนะครับและมีอย่าง ใสสะอาดเลยนะครับ นะครับบริเวณรอบอ่างเห็นไหมครับนอกจากมีขั้นบันไดแล้วข้างๆก็ยังมีเหล็กนะครับเป็นห่วงๆเป็นระยะระยะตรงบริเวณขอบของอ่าง ห่วงเหล่านี้นะครับก็ใช้ในการผูกเรือเวลาเรือเข้ามาในอ่างเพื่อจะรอออกหรือเข้ามา มันก็ต้องมีการลดน้ำปรับน้ำเพิ่มน้ำเรือมันอาจจะโคลงเคลงได้เขาก็ใช้ให้มีห่วงยึดเอาไว้นะครับเป็นอย่างนี้ทุกประตูน้ำ เมื่อมันมีความสวยงามอย่างนี้แล้ว บางประตูน้ำประมาณสักสิบกว่าประตูน้ำถูกทุบทำลายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโดยเฉพาะประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นพระนามของรัชกาลที่ห้าก็ถูกทุบแล้วบางส่วน ประตูน้ำเสาวภาผ่องศรีก็โดนไปแล้วนะครับ เกือบเกือบเจ็ดหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพังไปแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่างนี้สวยนะครับแล้วผมก็ถ่ายรูปไปทางด้านขวา ขวาผมนะครับขวาผม และจากนั้นผมว่าไปทางขวาจะเห็นเลยนะครับว่าประตูน้ำแห่งนี้ยังมี ป้อมยามสองป้อมอยู่ นะครับ ลักษณะทรวดทรงนั้นของเดิมเลยสีสันก็ของเดิมนะครับหลังคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แล้วก็มีช่องเรือสัญจรเข้ามา ทางด้านนี้นะครับทางด้านขวานะครับ ผมจะไม่บอกว่าไปทางทิศไหนนะครับเพราะว่า มันจะมันอาจจะไม่มีความสำคัญแต่ให้รู้ว่าถ้าออกจากช่องนี้ไปออกจากช่องนี้ไปทางด้านขวาเนี่ยนะครับมันก็ไปวนไปหาแม่น้ำน้อย แล้วถ้าจะเข้ามาจากทางนี้มันก็จากแม่น้ำน้อยเข้ามาทางช่องนี้นะเรือต้องเข้าทางช่องนี้นะครับ ก็มีบานบานประตูเรียบร้อยสวยงามแล้วผมก็ถ่ายภาพมาทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือทางด้านซ้าย จะเห็นเหมือนกันหมดเลยเหมือนหมดเลยครับ ป้อมยามก็เหมือนกันประตูน้ำเหมือนกัน แล้วก็มีเสา แบบรุ่นเดิมเป็นเสารั้วแล้วก็มีเหล็ก ขนาดสองนิ้วนะครับ เป็นเป็นราวเหล็กไว้เป็นเครื่องป้องกัน เหมือนกันทั้งสองฝ่ายทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็สวยงามมากนะครับสิ่งที่มันขาดไปก็คือป้ายป้ายชื่อ ป้ายชื่อที่เป็นป้ายดั้งเดิมนะครับ ผมพยายามจะหาอยู่ว่าเขาย้ายไปที่ไหนหรือเปล่าเขาคงไม่ย้ายไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะอยู่ทางด้านมุมนั้นหรือเปล่าไม่ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะเห็นแล้วจะคุยกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูระบบการระบายน้ำว่าเขาทำอย่างไรในแต่ละช่องแต่ละประตูนั้นนะครับ ผมก็มาที่ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่อธิบายได้ดีหน่อย อธิบายซ้ำอีกทีแล้วกันนะครับ นี่ก็คือทางเข้าทางออกของน้ำ แล้วก็ของเรือด้วยเขาต้องปิดมีการปิดเปิดประตู ประตูในการให้เรือเข้าออก เอาการปิดเปิดประตูก่อนก็แล้วกันนะครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมต้องปิดต้องเปิด ทำไมไม่เปิดโล่งไปเลยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังทีหลัง ในการเปิดประตูน้ำนั้นนะครับ ไอ้เปิดประตูระบายเรือนั้นประตูระบายเรือของที่ชันสูตรนี้นะครับ ก็จะมี ด้านละสองบาน นะครับก็มีคือมีคู่เดียวแต่บางที่เขาจะมีสองคู่แต่อันนี้มีคู่เดียว และบานประตูนั้นนะครับแต่เดิมนั้นเป็นไม้ ปัจจุบันนี้เขาก็เป็นเหล็ก แล้วข้างบนนั้นจะเป็นทางเดิน ทางเดินนั้นเมื่อก่อนก็เป็นไม้กระดานแผ่นหนาๆ สามแผ่นหรือสี่แผ่นแล้วแต่ขนาด แล้วก็มีราวแบบนี้เลยนะครับ ส่วนประตูน้ำชันสูตรนั้นยังมีรั้วที่เป็นปูน แล้วก็มีลูกกรงที่เป็นเหล็กสีฟ้าๆอยู่นั้นก็เป็นของของเดิม ในการปิดเปิดนั้นตรงนี้อธิบายง่ายนิดหนึ่งนะครับเพราะภาพมันชัด มันก็จะมีแท่นกลมๆอยู่สองแท่นใช่ไหมข้างบนที่ตามภาพ ผมให้ท่านพิจารณาที่แท่นทางด้านขวา สูงประมาณทั้งแปดสิบเซนติเมตรหัวโตๆ ข้างในนั้นมันก็จะมีระบบเฟืองอยู่สองตัวตัวหนึ่งเป็นเพลาตามแนวนอนอีกตัวหนึ่งเป็นจานตามแนว ตามแนวนอนเหมือนกันนะฮะแล้วเฟืองมันจะขบกัน แล้วมันก็จะมีปุ่มออกมาทางด้านในนะครับสำหรับใส่ประแจในการหมุน พอมันพอเขาหมุนเสร็จแล้วครับ ไอ้แกนที่มันติดกับผาที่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 หมุนที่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 ใช้หมุนมันหมุนก็ทำให้จานมันหมุนพอจานมันหมุนเสร็จไอ้เพลาด้านล่างนะครับที่มันลงมาข้างล่างมันก็หมุนตาม แล้วตีนเพลาด้านล่างที่เป็นโพรงอยู่นั่นเห็นไหมครับมันจะมีเหล็กยึดเอาไว้เพื่อให้เพลามันอยู่นิ่ง เหล็กยึดตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเสื้อเพลา และบริเวณตรงปลายของเพลาด้านล่างนั้นมันจะมีเฟืองเล็กๆกลมๆและจากนั้นเขาก็มีคันชักคันส่งยาวๆเป็นฟันๆนั้น ติดอยู่ ทางด้านของด้านขวานะตรงเฟืองนั้นมันก็ไม่ต้องมีอะไรยึดเพราะว่ามันจะต้องมีการเคลื่อนตัว มันจะต้องหมุนเลื่อนไปตามการหมุนของเพลาแนวตรงแนวแนวตั้ง และการที่เพลาแนวตั้งมันมันหมุนก็เพราะว่ามันมีการควงด้านบน ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนั้นมาติดอยู่กับบริเวณบานประตู เขาติดกับเหล็กแต่ไม่ได้ติดตายตัวนะครับเขาติดแล้วก็มีรูแล้วก็เอาน็อตน็อตคล้องมันจึงขยับได้ตรงปลายทางด้านซ้ายที่ติดอยู่กับบานประตูนั่นนะครับ ในการทำงานนี้เขาก็จะหมุนควงควง พอควงเสร็จแล้วนะครับไอ้จานด้านล่างมันจะหมุนพอมันหมุนเสร็จมันก็จะดึง ดึงไอ้แท่งคันชักคันส่งเนี่ยให้เดินดันเข้าหรือดันออก ถ้ามันดึงเข้ามันก็เป็นการปิดประตูเข้าไปด้านใน ไอ้ปลายของคันชักคันส่งก็จะแยงเข้าไปข้างใน แล้วก็ประตูก็เข้ามาแต่พอเขาจะปิดประตูเขาก็จะหมุนอีกด้านหนึ่งมันก็จะดันเฟืองออกมาข้างด้านนอกนี้ไปทางขวา คันชักคันส่งก็จะดันบานประตูออกมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ไอ้คันชักคันส่งนี่นะครับมันประกอบไปด้วยเหล็กสองชนิดชนิดแรกก็คือเป็นเหล็กฉากยาวๆเป็นเหล็กเหนียวค่อนข้างหนาหน่อย ซึ่งเหล็กเหนียวเนี่ยมันจะไม่หักง่าย แล้วเขาก็เอาไอ้ฟันฟันฟันเนี่ยมาประกบไอ้ฟันฟันฟันเนี่ยมันจะเป็นชุดของมันชุดหนึ่งก็ยาวประมาณทักแปดสิบเซนติเมตรแล้วมีรูอยู่แล้วก็มีรูตรงกับไอ้ ไอ้เหล็กฉากเขาก็ใส่เข้าไปเอาน็อตใส่เข้าไปแล้วล็อกล็อกล็อกมันก็ติดอยู่กับเหล็กฉากคล้ายเป็นอันเดียวกัน แต่ความจริงมันถอดออกมาได้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าไอ้ฟัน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 เนี่ยนะครับมันเป็นเฟืองมันจะต้องมีแรงขบมากเลยอีตอนเขาหมุนเนี่ย มันต้องเป็นเหล็กกล้าเหล็กแข็ง และเหล็กกล้าเหล็กแข็งนั้นมีคุณสมบัติประการหนึ่งก็คือมันเปราะง่ายมันหักง่าย มันจึงต้องเอามาอยู่กับเหล็กที่มันเป็นเหล็กเหนียว ช่วยกันช่วยกันนะครับอ้าวละครับทุกบานประตูทั้งสี่ประตู มันจะเป็นอย่างนี้ด้านนี้สองก็เป็นอย่างนี้ด้านนู้นสองก็เป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นผมมาพูดถึงเรื่องของการ อธิบายปุ่มทางด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือที่เป็นปุ่มขนาดเดียวกัน แล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการหมุนอันเดียวกันมันก็เป็นที่หมุนเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเพลาลงไปข้างล่างเหมือนกันครับ แต่เพลานี้นะครับข้างล่างนั้นมันจะไปติดอยู่กับระบบของ การปิดเปิด มันเป็นท่อครับ ก็คือท่านจะเห็นนะครับตามแนวของปุ่ม ดำๆทางด้านซ้ายเนี่ยขนานไปกับขอบเนี่ยครับไปข้างในแล้วก็ออกมาข้างนอกเนี่ย มันจะมีฝาปิดอยู่ใช่ไหมครับนั่นคือฝาท่อด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นท่อและท่อนี้จะอยู่ต่ำบริเวณพื้นคลองเลยนะครับ ติดกับพื้นคลองเลย นะพื้นพื้นตรงนี้นะครับพื้นดิน ทำไมต้องมีตรงนี้ก็เพราะว่าในการที่จะเปิดประตูน้ำนั้น ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ในขณะที่ประตูน้ำเนี่ยไอ้บานประตูเนี่ยมันปิดอยู่เนี่ย ระดับน้ำเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เพราะ น้ำด้านหนึ่งที่เขื่อน น้ำที่มันไหลมาเนี่ยเขื่อนจะกั้นอยู่ เขื่อนคือเขื่อนอะไรคือเขื่อนระบายน้ำที่อยู่ตรงกลางคลองตรงกลางแม่น้ำน้อยนะครับมันจะกั้นอยู่ มันจึงทำให้น้ำที่อยู่ทางด้านทิศเหนือ ไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีระดับสูงกว่าน้ำที่อยู่ในทางด้าน ทิศใต้ของ บานประตูระบายน้ำ แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับอันนี้ระบายเรือ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันครับน้ำก็จะไม่เท่ากัน เพราะมันมีประตูปิดอยู่ใช่ไหมครับ อ่าแล้วสมมุติว่าขณะนี้นะครับ น้ำใน ในด้านหนึ่งด้านขวาก็แล้วกัน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีระดับสูง แต่ทางด้านในมันมีระดับโทษครับน้ำในด้านทางด้านขวาเนี่ยมีระดับต่ำ ด้านในมีระดับสูง นะครับ เขาก็จะต้องปรับถ้าจะเปิดประตูขณะนี้ที่มันระดับน้ำมันต่างกันเนี่ยมันมีอันตรายมากเพราะมันอาจจะมีแรงดันน้ำกระแทกประตูพัง ดังนั้นนะครับเขาก็เลยจะต้องมีการปรับระดับน้ำให้ระดับน้ำทั้งข้างนอกข้างในเนี่ยมันเท่ากันก่อน ไอตัวท่อที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ครับ ที่ มีการหมุนปุ่มทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นตัวปรับระดับมันจะเปิดขึ้นมา น้ำด้านที่มันสูงกว่ามันก็จะไหลเข้าไปอีกด้านหนึ่ง ระดับน้ำมันก็จะเสมอกัน นะ ระดับน้ำในอ่างนะครับในอ่างระบายเรือที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยมันจะเสมอกับน้ำที่อยู่ตรงข้างนอกคือด้านขวา แต่ประตูอย่างเนี้ยชุดเนี้ยอีกทางด้านหนึ่งคือทางด้านซ้ายนั้นมันปิดนะครับไม่เปิด และมาเปิดแล้วก็เปิดประตูนี้ไขประตูนี้เปิดประตูนี้มันก็จะไม่มีแรงต้านเพราะว่าระดับน้ำมันเท่ากัน คันชักมันก็จะดึงประตูเปิดพอเปิดเสร็จเรือที่จะอยู่ทางด้านขวาจะเข้าไปในอ่างก็ทยอยเข้าไป พอเข้าไปเต็มปุ๊บเขาก็ปิดประตูนี้ไขปิดประตูนี้ สถานการณ์เช่นนี้นะครับน้ำเนี่ย อ่างระบายเรือกับน้ำข้างนอกเนี่ยมันเท่ากัน พอปิดประตูเสร็จใช่ไหมครับจะเอาเรือออกไปด้านขวาด้านซ้ายใช่ไหมครับ เขาก็ไปเปิดประตูทางด้านซ้าย ถ้าน้ำมันเท่ากันเขาก็เปิดได้เลย แต่ถ้าน้ำมันไม่เท่ากันเป็นต้นว่าน้ำในอ่างมันสูงอยู่ น้ำทางตัวทางด้านอ่างมันมันมันต่ำอยู่ น้ำทางนู้นน่ะทางด้านขวามือน่ะ มันสูง อย่างนี้เปิดประตูไม่ได้เขาก็ต้องมีระบบปรับกระแสระดับน้ำในอ่างกับทางด้านนอกฝั่งนู้นฝั่งซ้าย ให้มันเท่ากันก่อนโดยระบบเดียวกันเลยครับกับการใช้ ปุ่มดำๆทางด้านซ้าย ปรับให้เท่ากัน พอปรับให้เท่ากันเขาเปิดประตู พอเปิดประตูเสร็จเรือก็จะออกไปทาง ด้านด้านซ้าย และเรือที่อยู่ทางด้านซ้ายนั้นอยากจะเข้ามาในอ่างก็เข้ามาได้เลย พอเข้ามาเสร็จปั๊บก็จะมาออกทางนี้ทางนี้ก็ต้องมีการปรับระดับน้ำอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การปิดเปิดประตูน้ำเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ย มันรั่วไหลออกไปจากระบบคือเขาอยากจะกั้นน้ำไว้แต่พอเปิดประตูน้ำมันก็รั่วออกไปเพราะการปิดเปิดปรับระดับน้ำที่ผมว่านี้ มันก็ไม่มากนักใช่ไหมครับเพราะวันหนึ่งอาจจะเปิดแค่สองครั้งสามครั้ง ไม่มากนักเมื่อพิจารณาจากระบบน้ำในแม่น้ำน้อยซึ่งมีระยะทาง แต่ละแต่ละประตูน้ำนั้นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบ ประมาณสามสิบกิโลเมตรกันแล้วกันนะฮะ นี่แหละครับก็เป็นวิธีการที่จะรักษาน้ำในคลองให้มันมีอยู่ แล้วเรือก็สามารถเดินผ่านไปผ่านมาได้ เข้าใจอพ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 อทราบนะครับตามนี้เอาละครับผมก็พาท่านชมไปยังจุดอื่นๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับบานประตูน้ำนะที่เห็นอยู่นี้ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ผมถ่ายจากทางด้านนี้ไปทางด้านนู้นผ่านอ่างระบาย โทษครับผ่านอ่างระบายเรือ ซึ่งเห็นไหมครับอ่างระบายเรือขนาดนี้ ในอ่างเนี่ยมันจะมีน้ำมากกว่าทางด้าน ด้านด้านนี้นะครับในอ่างมากกว่า เพราะว่าก็บอกได้เลยนะครับว่าทางด้านหน้าออกไปทางนู้นน่ะคือทิศเหนือคือแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะน้ำทางนู้นมันจะมาก แต่เขาปิดเอาไว้นะครับทางนี้ก็ปิดทางนู้นก็ปิดและที่สำคัญเขื่อนเขื่อนใหญ่มันก็ปิดอยู่ แต่ขณะเขื่อนใหญ่นั้นปิดอยู่เขาอาจจะระบายน้ำไปตามความต้องการของเขานะครับแต่ อ่างระบายเรือนี้ไม่มีหน้าที่หลักในการระบายน้ำเพราะอุปกรณ์ต่างๆนั้นมาได้มั่นคงแข็งแรงในการที่จะให้น้ำไหลมากระแทก ก็ต้องปิดเอาไว้นะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆนะครับบน บนบานประตูนี้ก็มีที่เดินนะครับที่เดินแล้วก็นี่ก็ป้อม ให้เจ้าที่เขาเข้ามาพักอาศัยมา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 อาศัยหลบแดดหลบฝน เพราะว่าป้อมเหล่านี้มันมีความสำคัญมากเพราะว่าถ้าบางที่นะครับเรือมันผ่านมากมันก็ผ่านมากจริงๆนะครับในอดีต เพราะเป็นทางคมนาคมมันมีทางเดียวนี่ครับไม่มีทางรถยนต์ ก็มีทางทางเรือทั้งนั้นแหละนะครับ เจ้าที่เขาต้องมาอยู่ตรงนี้เขาต้องมาอยู่ในป้อมเพราะเจ้าที่มีหน้าที่อะไรครับประการแรกเลยก็มีหน้าที่ในการที่จะเขียน ตั๋วเรือว่าเรือนี้มีขนาดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ให้กับเจ้าของเรือ ถือไป ไปให้กับเจ้าพนักงานเก็บสตังค์ ที่ที่ทำการ เจ้าพนักงานเจ้าพนักงานก็ดูว่าเอ้ยเรือมันกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เขาคิดตามอัตราขนาดของเรือ แล้วก็ออกตั๋วให้ เจ้าที่ทางตัวนี้ก็ดูตั๋วพอดูตั๋วเสร็จก็ให้เรือเข้า พอเรือเข้าให้ดูตั๋วเสร็จก็จะมีการจัดการให้เรือเข้าการจัดการให้เรือเข้าก็ต้องมีการหมุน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 เปิดประตูปิดประตูอยู่ที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ ก็ต้องใช้อย่างน้อยๆก็สองคนละครับ แต่แต่ละช่องแต่ละช่อง เพราะว่าถ้ามันปิดเปิดอยู่ช่องเดียวแล้วมันข้ามไม่ได้มันกระโดดข้ามไม่ได้นะฮะมันต้องใช้สองคน ยกเว้นแต่ว่าจะมีเรือมารับ แต่โดยหลักแล้วว่าต้องใช้สองคนนะครับ นี่ก็คือบานประตูนะที่มีการดัดแปลงแต่ประตูเหล่านี้นะครับในอดีตนั้น มัน มันทำด้วยไม้ ตรงช่องนี้เขามีกุญแจใส่ไว้ไม่ให้ข้ามไม่ให้ผ่าน ก็หมายความว่าทางราชการครับเจตนาวัตถุประสงค์ของเขาก็คือไม่ให้ผ่านนะ ถ้าใครฝืนผ่านเข้าไปนะครับเกิดไปตกลงตกน้ำขึ้นมาต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ ซึ่งประตูบานระบายน้ำเนี่ยนะครับของทางราชการเนี่ย ต่อใบเรือด้วยนะครับน่ามาเที่ยวชมมากเลย แต่การมาเที่ยวชมมันก็อันตรายเพราะว่าเขาไม่ได้มีทำไว้เพื่อเป็น สวนสาธารณะนะครับจะได้มีจุดปลอดปลอดภัยมีลูกกรงกั้นทุกจุดไปอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับเดินข้ามไปเดินมาเด็กตกน้ำไปจมน้ำพ่อกระโดดลงไปพ่อก็เคยเป็นเด็กมาก่อนแล้วไม่เคยว่ายน้ำว่ายน้ำไม่เป็นด้วยก็ตายทั้งคู่ เห็นไหมครับว่าปัญหาประเทศไทยเรามันมันเป็นเมืองน้ำเด็กทุกวันนี้จะต้องว่ายน้ำเป็น นะครับก่อนจะจบประถมเจ็ดต้องว่ายน้ำเป็นทุกคนก่อนจะจบประถมเจ็ดต้องทอดไข่เป็นนะผัดกะเพราเป็นนะครับหุงข้าวเป็น แล้วก็ปลูกผักได้สามชนิดห้าชนิดพอโตขึ้นมาหน่อยตอนกิ่งไม้เป็น นะครับตอนมะม่วงเป็นตอนพุทราเป็น ต่อมาก็รู้จักวิธีการเพาะปลูก นะครับ ก็สังเกตดูครับเด็กสมัยนี้ไอ้ไม่ใช่เด็กสมัยนี้นะครับก็อายุสักยี่สิบกว่าๆนะครับหลายคนก็ทำกับข้าวไม่เป็นซื้อกินซื้อกินซื้อกิน ไม่รู้ว่าไอ้คนหั่นผักเนี่ย มันเป็นแรงงานต่างด้าวป่ะ ที่เข้ามาผิดกฎหมาย สุขอนามัยมีไหม นะครับเราไว้ใจได้ไหม บ้านเรานี่ คนในบ้านเราทำอะไรให้เรากินเรายังมองมองให้มันเป็นไงน่ะ แล้วอยู่ๆแล้วก็ให้ใครก็ไม่รู้นะครับมือไม้ล้างหรือเปล่าก็ไม่รู้หั่นผักยำสลัดให้เรากิน ผมไม่ทานอาหารนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นถ้าจะทานก็ขออภัยที่จะบอกว่า ทานจากผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคนสัมผัส ที่คนสัมผัสผมไม่ค่อยไว้ใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะผัดกับข้าวกินเองอะไรกินเองนะครับ แล้วถ้าทำกินเองมันก็จะประหยัดลงไปเยอะเลย อย่าไปบอกนะครับว่ามีรายได้เท่านั้นหมื่นเท่านี้หมื่นไม่จำเป็นหรอกครับ กินมากๆเข้าไป พอกินมากเข้าไปเป็นไงครับ อาหารมันก็เลยเกินต้องเป็นภาระหน้าที่ของตับไตไส้พุงในการขับทิ้ง แต่ที่มันเกินเข้าไปนั้นไม่ได้เกินจะเพราะอาหารที่ดีๆครับอาหารเร็วๆยาพิษมันก็เกินเข้าไปด้วยนะฮะ ตัวนี้แหละสำคัญร่างกายก็ขับยาพิษออกอีกโอ้ยตายมันก็ป่วยกันทั้งนั้นแหละครับ ไหนเป็นสูบบุหรี่อีกไหนไปฝึกกินเหล้าอีก ไอ้การฝึกว่ายน้ำ การฝึกปลูกต้นไม้ การฝึกทำข้าวไม่ฝึก เสือกไปฝึกเรื่องดูดบุหรี่นะครับพอดูดบุหรี่เสร็จเป็นไงฮะ ถุงลมโป่งพอง มีความสุขตัวเองดูดบุหรี่ แต่พอป่วยขึ้นมาเข้าโรงพยาบาล บัตรทอง เป็นข้าราชการสิทธิพิเศษ เบิกตรง เงินกูทั้งนั้นนะ ที่มึงเอาไปรักษาการดูดบุหรี่กินเหล้าน่ะ ก็กราบขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าผมพูดไม่เพราะ ผมไม่ได้พูดไม่เพราะนะครับผมพูดเพราะจริงๆนะครับเนี่ยเพราะจริงเลยนะครับ นะครับเพราะจริงมันมาจากใจมันจะไม่เพราะได้ยังไงครับนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นภาษาที่ไม่เพราะนะมันเป็นความจากใจจากใจนะครับ เอาละครับ ฟังไปก็อย่าหมั่นไส้ผมนะ ก็ที่ผมพูดนี่ก็เพราะว่าผมก็ต่อต้านรณรงค์เรื่องการสูบบุหรี่การดื่มสุรามาตลอด ขณะนี้ผมเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ พายเรือ สี่พัน กิโล ตะเวนถ่ายภาพ จำไม่ได้ครับว่าผมป่วยเป็นหวัดเมื่อครั้งใด นะครับแล้วไปพายเรือเนี่ยเป็นเป็นร้อยร้อยวัน ยังไม่มีวันใดเลยนะครับที่ตื่นขึ้นมาแล้วไปไม่ไหวไม่มี นะครับไม่มีสักวันหนึ่งลงเรือได้ทุกวัน อยากจะออกไปไหนก็ออกได้ทุกวัน อันนี้ไม่ได้ผลจากการอะไรทั้งสิ้นอย่าไปมองว่าเป็น ผมนะครับให้มองว่าเออ ถ้าปฏิบัติอย่างนี้มันจะเป็นอะไร แต่ก็อย่าทะนงตนนะครับพรุ่งนี้อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ ตามเหตุและปัจจัยนะครับ อ๋อพูดเยอะเลยนะครับมาที่สถานที่ที่มันสบายอกสบายใจนะครับเจ้าที่กรมชลประทานเขาทำไว้อย่างดีโอ้โหมีความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ พอบรรยากาศเราก็ดีไปด้วยแล้วก็พูดเออ นะครับผู้ฟังก็สบายใจไปด้วยและอย่าลืมนะครับท่านก็มาเที่ยวชมที่นี่นะครับ เวลามาเที่ยวชมก็ดูคลิปก่อน แล้วก็พาลูกพาหลานมามาดู พอมาดูเสร็จก็ขออนุญาตเขานะครับ แล้วก็ดูแลลูกหลานให้ถูกต้องอย่าไปให้ตกน้ำไปนะฮะ ลำบากเพราะว่า <laughs> บางคนก็ลงไปช่วยไม่ได้ตายทั้งคู่นะครับอ่าล่ะครับสิ่งดีๆเขามีเอาไว้เขาก็ไม่ได้หวงไม่ได้ห้าม แต่อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายมาดูดบุหรี่กินเหล้า มาตกปลามาเอาปืนฉมวกมายิงไม่ได้นะครับ ก็ฝากถึงเจ้าที่ชลประทานนะครับบางแห่งนะครับ ทางอีสานนะครับเขื่อนราศีสไลยพูดเลยนะครับผมไปพายเรือ โอ้โห จับปลากันหน้าเขื่อนประมาณร้อยกว่าคน เจ้าหน้าที่อยู่ใน ที่ทำการก็ไม่กล้าโผล่หน้าออกมาเพราะทั้งๆที่การจับปลาในเขื่อนนั้นผิดกฎหมายผิดกฎหมายประมง ผิดกฎหมายชลอ่าชลประทานด้วย เขาว่าเพราะว่าคนจับปลาประมาณร้อยกว่าคนเกือบสองร้อยเจ้าที่มีอยู่สิบคน เขาเรียกว่าต้องฟังเสียงประชาชนเสียงประชาชนเป็นใหญ่ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็ต้องอยู่เฉยๆมันใช่ไหมครับแบบนี้มันใช่ไหมอ่าล่ะครับ โอ้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับนะครับก็ชมไปเรื่อยไปแล้วก็ฟังคนบ้าพูดไปเรื่อยนะฮะ เราผ่านไปสองอย่างแล้วนะครับก็เขื่อนไอ้ประตูระบายเรือนะครับแล้วก็ ส่วนที่เป็นอาคารสถานที่นะครับของ ของการทำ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 ผู้กำกับดูแลในการนำเรือเข้าออกนะครับ ครับจากนั้นเราก็มาที่เขื่อนระบายน้ำเขื่อนหลัก ที่ตั้งขวางแม่น้ำน้อยเลยนะครับนี่คือภาพของเขื่อน แล้วก็ แม่น้ำน้อยนะครับ แล้วก็มีสะพานข้ามนะครับเราก็ขับรถข้ามไปข้ามมาได้นะครับเขาอนุญาตให้ข้ามนะครับ เราก็ชมนะครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่น้ำระบายออกไปก็คือไปทางด้านทิศใต้ นะครับจากเขื่อนชันสูตรนี้นะครับประตูน้ำชันสูตรตรงไปมันก็จะเป็น ประตูน้ำยางมณี เลยยางมณีวัดสี่ร้อยแล้วก็ไป เพเสนาช่วงนี้บ้านเรือนสวยมากเลยนะครับอ่ะกลับมาที่ตรงแม่น้ำน้อยนี่ก่อนนะครับประตูน้ำเขาเรียกว่าประตูน้ำบางละจันนะครับ แล้วก็มีบานประตูสีแดงนะครับปิดกั้นยกน้ำยกน้ำให้สูงขึ้นนะครับ ตรงช่วงที่ยกน้ำให้สูงขึ้นนี้นะครับ นะมันก็ทำให้น้ำในแม่น้ำน้อยช่วงนี้มันสูงขึ้น พอสูงขึ้นเขาก็จะมี ทางระบายน้ำออกไปทางด้านซ้ายด้านขวาในส่วนที่เหนือเหนือประตูน้ำขึ้นไป เพราะน้ำถูกยกระดับสูงขึ้นแล้วมันก็สามารถจะไหลออกไปทางด้านข้างซ้ายข้างขวาแล้ว ทำเป็นคลองชลประทาน ไหลคู่ขนานไปกับแม่น้ำน้อย แต่มันห่างจากแม่น้ำน้อยประมาณสักห้าร้อยเมตรหนึ่งกิโลเมตรก็แล้วแต่แรงดันน้ำที่มันจะไป มันก็ช่วยเป็นการกระจายน้ำออกไป รอบๆมันไม่สามารถที่จะทำน้ำสวนขึ้นไปทิศเหนือได้นะครับมันก็ไปตามแม่น้ำน้อยแหละทางด้านทิศใต้ แล้วมันก็กระจายน้ำออกไปนะครับ ตรงนี้ก็ถึงเวลาหรือยังครับที่เมืองไทยจะต้องทำแม่น้ำท่อนะครับก็หมายความว่าเราไม่ระบายน้ำนะครับทาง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 ล็อกทางน้ำเป็นเป็นทางระบายน้ำไม่เอา เราเป็นท่อไปเลย พอไปถึงอบตไหนก็เปิดเลยนะครับเปิดท่อทำนา เก็บกระตังด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปเสียค่าสูบน้ำ นี่แหละครับตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมีการระดมทุน ของอบตทุกแห่งนะครับแล้วก็ทำขึ้นมาเป็นทรัพย์สินของอบต เพื่อที่จะ ให้ประชาชนใช้น้ำได้ลงทุนลงแรงกันมีหุ้นนะครับขายหุ้นอะไรพวกนี้นะครับให้ระดับชาวบ้านเขาได้รู้ว่ากิจการต่างๆนั้นไม่ใช่แบมือขออย่างเดียวนะครับก็จะต้องร่วมร่วมมือร่วมแรงกันนะครับก็เป็นอันว่าวันนี้ขอบคุณนะครับที่เยี่ยมชมโครงการประตูน้ำและอ่างระบายเรือของประตูน้ำชันสูตร ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ